สวัสดีครับก็มาพบกับสนามโรงเรียนวัดลุ่มครับนี่น้องก้าวเล็กฮะ ไขว้หลังแล้วแปรฮะ ต่อด้วยน้องไป เบสิกพื้นฐานง่ายๆครับเริ่มฝึกซ้อม ดึงบอลก่อนในจังหวะแรกมาไขว้หลังฮะ แล้วก็แปร มาน้องเกลครับเมื่อวานไม่มา หนีเที่ยว แล้วก็ใบเฟิร์นครับนี่ฮะ เด็กป ห้า ขึ้นป หก ครับ เมื่อวานไปเที่ยวไหนมาเกล
ไม่ได้ไปค่ะอยู่บ้านปวดขา
แล้วก็น้องก้านภูครับ เด็ดนงประสิทธิ์แล้วฮะ น้องปายครับวันนี้มาวันที่สองครับไม่น่าเชื่อฮะนึกว่าจะหายผู้รักษาประตูของเราครับ สำหรับทีม ฟุตซอลหญิงวัดลุ่มฮะ นี่ก็ได้โควต้าครับ คัดติดนักกีฬาโรงเรียนนนทประสิทธิ์ครับ ต้องบอกว่าบอลหญิงที่ดีที่สุดในจังหวัดนนท์ตอนนี้ฮะ นี่ฮะน้องใบเฟิร์นครับ น้องสายป่าน นี่ก็เด็กนนท์วิทยาลัยครับสอบติดครับห้อง อี พี ฮะ เรียนภาษาอังกฤษ Math Science Can Do ฮะ น้องใบเฟิร์นก็ เรียนใกล้ๆบ้านเนี่ยครับ ใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ มาดูน้องหมากครับ ดูแกดึงบอล ยังไม่ตรงนะลูกนี้ต้องตรงเพื่อนครับ มองเพื่อน ดึงบอลอีกครั้งครับ แล้วก็แปะบอลให้เพื่อนใหม่ เฮเดตอก แล้วก็ให้เฮเดแล้วครับเฮเดก็มาเลยฮะเพิ่งมาวันแรกเมื่อวานไม่มาครับ เมื่อวานพักผ่อน น้องหมากนี่ ต้องรีดน้ำหนักหน่อยครับ มาด้วยพี่เนมครับผู้รักษาประตูของวัดลุ่มฮะ พี่ใบหม่อนประธานนักเรียนครับนี่ดูดึงบอลไขว้หลังแปรแหมจังหวะสวยครับแต่ไม่เดินแต่ไม่วิ่งฮะต้องจ็อกกลับ นี่ฮะ ดูไขว้หลังใหม่ฮะดึง ไขว้หลัง มาพิธีครับนี่เสื้อแดงฮะ พิธีที่อยู่บวรนิเวศนะครับโควต้านักกีฬา ดูจ่ายบอลฮะ อันนี้น้องภูมิครับ ท่าทางจะลดยากเมื่อกี้ก็ไปสั่ง อาหารเซเว่นมาครับต้องฟ้องคุณแม่แล้ว อันนี้น้องแบงค์ครับผู้รักษาประตูครับ เดี๋ยวดูพิธีใหม่ฮะนี่ หลังจากไปอยู่บวรนิเวศครับ น้องภูมิก็ เดี๋ยวฟ้องคุณแม่จริงแล้วทีเนี้ย กินกระจายฮะ มาโน่ครับ เมื่อวานโน่ไปไหนมาลูก
อยู่อยู่อยู่บ้าน
อยู่บ้าน นี่น้องไปครับเซอร์ไพรส์สุดๆครับวันนี้มาวันมาติดต่อกันสองวันครับดูสัปดาห์นี้แกจะมาครบห้าวันไหมน้องไป กำลังดีแล้ว แต่เป็นกำลังเสริมให้พี่โน่ครับปีนี้พี่โน่เป็นหลักน้องไปเป็นกำลังเสริมครับ เดี๋ยวชุดที่คุณแม่น้องไปให้ครับเดี๋ยวตอนแข่งก็จะแจกให้พี่โน่ครับ ชุดสวยครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อน้องไปอีกครั้งครับสำหรับชุดสวยๆให้กับรุ่นห้าแปดครับ แต่น้องโน่ฮะแต่น้องไปห้าเก้านะครับต้องขึ้นไปเล่นห้าแปดกับพี่เขา แต่นี่ฮะกัปตันบูเมื่อวานหนีซ้อมครับพาน้องหนีเที่ยวอีกต่างหาก คุณเปิ้มครับกัปตันทีมคนใหม่ครับในปีการศึกษานี้ครับ ในปีการศึกษานี้คุณเปิ้มขึ้นป หกครับตัวนิดเดียวฮะ กัปตันบูขึ้นป หกครับ คู่นี้เขาจะไปด้วยกันฮะ ดึงไขว้หลังแล้วก็แปรฮะ ไปเท้าที่เพื่อนถนัดครับมอง มองแล้วก็ส่งบอลไปเท้าที่ถนัดของเพื่อน